ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตาม แนวทางรัฐบาลไทยพี่น้อง มือสุดท้ายโค้งสุดท้าย มืออื่น4:30รู้ผลกันแน่นอนพี่น้อง นะครับสำหรับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง หมายมั่นปั้นมือ มาสร้างความพึงพอใจมาสร้างรอยยิ้ม มอบโศกสองสันให้พี่ให้น้องไปพร้อมๆกันมือเดียวกันพี่น้องนะครับยาม ตอนกลางเว้นพี่น้อง เอาหนึ่งเด้งเป็นทุน เด้งที่สองไปสู่กับลาวพัฒนาพี่น้อง เฮามีสองช็อตพี่น้อง รับสองเด้ง สามเด้งบนล่างสี่เด้งบนล่างก็เป็นไปได้สำหรับแนวทาง7สำนัก7อาจารย์ไว้ใจได้เสมอพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของ นะครับ ของอาจารย์ใหม่ๆนะครับผม เขามาครั้งแรกเทื่อแรกนะครับจะมาพิสูจน์ฝีมือ จะมาพิสูจน์ ฝีไม้ลายมือให้พี่ให้น้อง ได้เอาไปพิจารณา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดเบิดเด้อ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับพ่อใจดีก็เป็นแค่มานำเสนอนะครับผม นะครับ เอาพี่น้องไปใส่วันที่กันเนาะใส่วันที่กันก่อนเด้อวันที่1ตุลาเด้อ วัน ที่ นะครับ ที่1นะครับ ตุลาคม นะครับ2568พี่น้อง รัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย นะครับ ของอาจารย์ได้พี่น้องรัฐบาลไทยของอาจารย์กรเด้อ ออกกรพี่น้องนะครับ งวดแรกครั้งแรกของอาจารย์กรพี่น้องวิ่งบนล่างตัวใดบาทนี่พี่น้อง วิ่งบนล่างเด้อ ให้พี่น้องนะครับพิจารณานะครับเบิ่งไป พอใจก็จัดบ่พอใจก็ผ่านไปพี่น้องแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พี่น้องให้กำลังใจกันไป อยู่น้ำกันสู่กันไปพี่น้องนะครับเนาะ นะครับสำหรับแนวทางเนาะ อาจารย์กร นะครับ อาจารย์กร สงสัยจะวิ่งอะไรเนาะพี่น้องรอสักครู่เด้อนะครับอาจารย์กรนะครับ อาจารย์กรจัดให้พี่น้อง4 1พี่น้อง4กับ1นี่คือแนวทางของอาจารย์กรพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางอาจารย์กรเด้อ โอ้มักคือสิมักคักเสียผู้ใดก็ได้แนวทาง ได้ไล่กันมาพี่น้องเอ้ยเอา มาคิดเบิ่งกันแล้วมันเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องนะครับ เอาอาจารย์กร วิ่งบนล่างนะครับ1กับ4หรือว่า4กับ1พี่น้องเอา เบิ่งกันไป นะครับแนวทางของเพื่อนพี่น้อง พี่น้องเอาไปเบิ่งประกอบกันเด้อ นะครับว่าแนวทางเพื่อนจัดอย่างไรแน่นะครับให้พี่น้องเอาไปพินิจพิจารณากัน นะครับ แนวทางอาจารย์กรนะครับ จัดให้นะครับ40นะครับ41นะครับ47 48พี่น้อง นะครับต่อมา1 0 1 1เอาอย่างก็เป็นสีน้องบัดนี้พี่น้องคือบี11บัดนี้17 18นี่คือแนวทางอันสวยสดงดงามของ อาจารย์ก่อนพี่น้อง นะครับผู้ใดสิว่าจังได้ก็สร้างพอใจดีก็ยังมั่นใจในตัวหาสำนักที่อยู่แนวทางเพิ่นนี่บ่ธรรมดาพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ล่ะรู้กันเป็นพี่น้องธรรมดาหรือบ่ธรรมดา ธรรมดาหรือพิเศษ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันมาลุ้นไปน้ำกัน นะครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับเอาแน่นๆเอาหนักๆเลย นะครับเรามาลุ้นกันนะครับ กับรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของเพิ่นพี่น้อง สิไปเปลี่ยนแปลง เบี่ยงเบนกับบ่ได้พี่น้องมายังไงไปอย่างนั้นนะครับความเชื่อของเพิ่น สูตรเพิ่นนะครับต้องให้กำลังใจเพิ่น เพราะว่าสูตรเพิ่นมาแบบนี้เราก็ต้องจัดตามนี้นะครับ พี่น้องครับวันที่1ตุลา2568รัฐบาลไทยอาจารย์ก่อนเด้อ วิ่งบนล่าง4กับ1จับคู่40 41 47 48 10 11 17 18นี่คือแนวทางของอาจารย์ก่อนพี่น้อง นะครับพ่อใจดีกับฝากอาจารย์ก่อนไว้น้ำแน่กันแล้วกันสำหรับรัฐบาลไทย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะจังสันละพี่น้องเพิ่นก็จับคู่ให้บ่ธรรมดาวิ่งบนล่าง4กับ1จับคู่40 41 47 48พี่น้อง10 11 17และ18เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ก่อนได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยสุผู้สุคนพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีพี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ